สวัสดีครับผมทอมเว็บมอดไทยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้านี้กันครับ เมื่อวานที่เราได้ ทำการ ใส่สำลีไปกับอะตอม Griffin นะครับผม ก็จากที่ลองใช้มาทั้งคืนนะครับ ยังไม่มีอาการซึมตามขอบตามอะไรเลยเนาะ ครับ แล้วก็แถมรีวิวเจ้าให้นิดนึงนะครับ กับวันนี้เจ้านี่ครับ มอดแท่ง Mechanical Mod ที่มีชื่อว่า นี่ SMPL นะครับผม เจ้ามอดแท่งตัวนี้ก็ราคาไม่แพงครับ หาซื้อไม่ยากด้วย มันไม่มีอะไรเลย ดีไซน์เรียบๆ มีกระบอก เป็นกระบอกข้างบนก็ขัน atomizer เข้าไป นะครับ เนี่ย ไม่มีอะไรเลย นะครับ เลยราคาไม่แพง สำหรับการใช้ atomizer กับ มอดแท่งนะครับ ลักษณะเนี่ยที่เขาเรียก mod hybrid เนี่ย ตรงฐานของอะตอมนะครับขั้วล่างเนี่ยควรจะยื่นออกมานะครับ อย่างน้อยประมาณ 1 มิลนะครับผมหรือมิลครึ่ง นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองสาธิตกันดู สำหรับอะตอม Griffin ที่ ทำคอยไว้เมื่อวานนะครับ ก็คือลวด 26 GA นะครับ ลองกระถ่านม่วง AWT 2006 นะครับ 26 GA พัน parallel นะครับ คือพันสองเส้นคู่กัน 6 รอบ นะครับ ตัวนี้6 หรือ 7 น่าจะ 7 รอบแล้วครับ โอห์มอยู่ที่ 0.2 เนาะ ข้อดีของอะตอม Griffin RTDA ก็คือมัน ไม่ต้องมายืนหยดบ่อยๆ เพียงแต่ว่าตัวห้องเครื่องมันตัวเด็กเนี่ย มันจะใหญ่ไม่เท่ากับพวก RDA หรือพวกหยดสูบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูเนาะว่าถ่านม่วง mod ถูกๆ แล้วก็อะตอม Griffin ทำควันได้ขนาดไหน อ่ะ มาลองกันดูครับ
รอบครับ น้ำซุปเขาทำได้เยี่ยมมากครับ แต่ว่าความสามารถของราเมงของชามนี้มันไม่ค่อยลงตัวคือทุกอย่างมันอยู่พอกันไปหมดนะครับ ไม่มีจุดไหนที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าหากว่าแก้ไขตรงจุดนี้ได้ก็คงจะดีมากเลยครับ
ราเมงของคุณชิมาสุได้กี่คะแนนครับ แล้วครับสำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามการ setup มอดแท่งกับอะตอม Griffin นะครับผมก็ทักมาถามข้อความได้นะครับ ผมทอมเว็บมอดไทย สวัสดีครับ
เข้ารอบไปเลยครับ